الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل อัลลอฮ์รอบบีซิดนาอินมันนาฟียะหน้าที่36เลยอัญญวกิต บทไหมเลยอ่านตามอันบาบุลฮาดี อัชรู ฟีอะฮวาลี ยอมินกิยามะติ เอาเลยอันบาบุลฮาดีอัชรูฟีอะฮวาลียอมินกิยามะติ Ini bab ke-11. Ini bab ke-11. นี่คือบทที่11นี่โอกาสเขียนและเขียนในเต็มที่เวลาตอนนี้ เวลาก็เขียนนะเขียนในเต็มที่ เนี่ยแต่ว่างๆอยู่แล้ว อย่ามากินข้าวบูดอยู่เขียนนะ นี่คือบทที่11เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าไปทัก กำลังไฟขึ้นอยู่ นี่คือบทที่11นี่คือบทที่11 pada menyatakan ในการบรรยายถึงเรื่อง ในการบรรยายถึงเรื่อง ในการบรรยายถึงเรื่องอะไรอ่ะ ฮารุฮารา pada hari kiamat Haru hara pada hari kiamat ความวุ่นวายในวันกิยามะห์ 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 คือกระวนกระวายในวันกิยามะห์นั่นแหละ พอในวันกิยามะห์นั่นคือ แต่ละคนนั้น นะครับชาวมัดนะครับกูจะผือที่นี่นี่บนระบบได้ฐานี้เลยนี่จะผือนี่นะครับอิบาดะห์ไม่พอที่นี่จะผือที่นี่ลงนรกไหมวะนะครับ ตายเลยตายเลยที่นี่ใครช่วยได้มาป้าไอ้ไม่อ่ะโอ้ยไหวมัดความเดียวว่ามั่วมัดสับสนมัดตัวเองนั้น ไม่อยู่ที่ทำผือแหละวันเกียร์มาหานั่นแหละ วันแห่งการในเราจะโวยวายมากวันแห่งการที่เราจะเป็นคนที่ว่าเครียดนะครับซีเรียสมากไม่สามารถที่จะกลับรถมาได้แล้วถึงวันนี้นั้นโอกาสเต็มเทเลยศอลาวาตนบีซิเกตตะฮัจญุดมายังใหญ่คาด ใช่ไหมสุนัขต่างๆนั่นไงไปวันนั้นเราไปนั่งใต้ร่มของอารัสเราก็ไม่โวยวายแล้วถึงวันเกียรมานะวันแห่งการที่โวยวายวุ่นวายมากวันแห่งการที่ว่าเศร้าเครียดนะครับ มัวมันนะความที่ว่าไม่รู้ที่ทำผือเลยใช่ไหมอ่ะหาทำได้เลยไปคิดตรงนั้นน่าเนี่ยน่าจะมาแลกบทเรื่องนี้ Maka satu khabar Maka satu tentara cata daripada Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ไปเชื่อม radhiyallahu anhuma ดังนั้นมีเรื่องราวเรื่องหนึ่ง ดังนั้นได้มีเรื่องราวเรื่องหนึ่ง บอกมาจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส ดังนั้นได้มีเรื่องราวเรื่องหนึ่ง บอกมา จากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส นะ ลาเพื่อ bahwasanya telah berkata ไปเชื่อม telah berkata ไปเชื่อมนั้นป่ะ แท้จริงเขาได้ลาวา แท้จริงเขาได้ลาวไว้ว่า เอาลาวก็บอกอยู่บ่เดียวtelah berkata เลยหูมันแท้จริงเขาได้ลาวไว้ว่า Tinggallah tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi. ไปเชื่อม tujuh lapis bumi ไปเชื่อม tujuh lapis bumi
ชั้น
จะถูกทิ้งไว้อาจจะถูกทิ้งวางไว้ จะถูกทิ้งวางไว้ ทั้งเจ็ดชั้นฟ้า จะถูกทิ้งวางไว้ ทั้งเจ็ดชั้นฟ้า และเจ็ดชั้นแผ่นดิน จะถูกทิ้งวางไว้ทั้งเจ็ดชั้นฟ้าและเจ็ดชั้นแผ่นดิน จะถูกทิ้งวางไว้ ทั้งเจ็ดชั้นฟ้า และเจ็ดชั้นแผ่นดิน Tiada seorang padanya ไปเชื่อม padanya ไปเชื่อม padanya seorang padanya จะไม่มี คนอยู่ ในนั้นเลย ในเจ็ดชั้นฟ้าเจ็ดชั้นดินนะจะไม่มีคนอยู่ในนั้นเลย จะไม่มีคนอยู่ในนั้นเลย 40 tahun lamanya ไปเชื่อม tahun lamanya ไปเชื่อม tahun lamanya นานถึง40 ปี นานถึง40 ปี นานถึง40 ปี Tiada padanya ไปส่องตัวพอ tiada padanya แปลว่า จะไม่มีอะไรในนั้นเลย จะไม่มีอะไรในนั้นเลย นะ คือไม่ฟังว่าอับดุลลอฮ์ได้หลายฟังว่า แกบอกว่า หลังจากโลกนี้เกียมานั่นแหละวันสิ้นโลกนะ โลกนี้แตกสลายหมด นะครับแตกสลายเนียนหมดอับดุลลอฮ์ว่า ก่อนเทวิญญาณที่ออกมาจากกูโบนะ โลกนี้วางนี่วางเปล่าทางเจ็ดชั้นเจ็ดวันดินไม่มีใครเลยไม่มีคนเลยต่อให้เอเลี่ยนนะก่อนต่อให้มิสเตอร์บีนแล้วแต่ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีสักคนแล้ว นะไม่เลือกเลยตั้งสัตว์ตั้งพ้นต้นไม้นี่รับเพื่อนรับแววมันเลยคือความแรงของวันเกียร์มาศก็อย่าพายุเกียร์มาศนะครับความแรงนะ รับมันเลยโลกดุนยานี่ถึงในนี้ไม่มีคนแหละเอ๊ะไอ้พวกที่ว่าตั้งเรื่องนั่ง2012ใช่ไหมอ่ะเผื่อจะไปทำรั้วย่อยที่กูเคยเล่นในนั่ง2012สร้างรั้วใหญ่ เตะข้างภูเขาหิมาลัยนู้นใช่ไหมอ่ะสร้างลำใหญ่เลยสามลำ เพื่ออะไรอ่ะเพื่อต้องการให้ไปอยู่ในนั้นไปเยี่ยวพักในนั้นเพราะว่าสิ้นโลกมานะเรือลำนี้นะมันสามารถดันได้แรง สามารถชนได้หมด นะครับอะไรก็ตามที่มาฟางนั้นหน้าเลยสร้างเล็กหน้าเลยนี่เล็กประมาณนี้ได้เลยนี่พูดคุณเลยในนั่งนะแต่ก็แต่งเหลืองมานะนั่งแต่งเหลืองเราเปิดใจเราเอติกอดพิษ เล็กประมาณนี้ได้ความหน้าของเรือลำนั้นนะครับนั่นหน้านะเรากินแหล่ดิเห็นไหมอ่ะสามารถชนอะไรนี่ก็ไม่แตกไม่แบะเลยมันคิดไปนั่นนะครับซึ่งสร้างมาสร้างลำเพื่อจะต้องการนี่จากการนี่ว่าวันสิ้นโลกไงนั่นคือคิดไปตามสมองของเขา เอากระจริงแล้วมาเรื่อย เดี๋ยวเอาล้อแรงไว้นะวันเกียร์มันเกิดขึ้นนั้น บนท้องฟ้าครับนู่นลองแรกที่ขนาดดวงดาวนะมันยังชนกันดวงดาวกับดวงอาทิตย์มันชนแห่งเดียวกันโลกนี้มันเลื่อนเนียนได้อ่ะซึ่งดวงอาทิตย์เนี่ยมันเผามาเลยกันเล็กหน้ากันนั่นนี่มันตีเลื่อนกระทบกับดวงอาทิตย์ ใช่ไหมอ่ะนั้นมนุษย์สร้างขึ้นมาเองตามแต่งเหลืองเป็นนั่ง2012อ่ะโลกที่แตกสลายแล้วอันนั้นเห็นไหมอ่ะซึ่งนั้นแหละอับดุลลอฮ์บอกว่าอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสบอกว่าโลกนี้แตกหมดแตกสลายหมดถึงราบเป็นแห้งเดียวหมด ทิ้งโยวายนั้นก่อนที่คนจะออกมาจากกุโบร์นั้น40 ปีเนี่ยที่อ่ะทิ้งแห้งอยู่40 ปี นะครับสัตว์นี่ก็หนาวหมด น่าสัตว์นี่ก็หนาวหมด แล้วก็บรรดาต้นไม้นี่ก็แห้งหนาวมีสักปอกบัดพอไม่มีใครแล้ว นะครับไม่ต้องไปคิดตอนที่พ่อโลกนี้แตกไปอยู่ในดวงจันทร์ลาวอย่ามาคิดแล้วใช่ไหมอ่ะนั่นก็ได้ยิ้วมันก็คิดแป๊กๆไปตามภาษาของมันพอมันคือชาวดุนยาดุนยานี่คือสวรรค์ของคนกาเฟ่ เป็นคุกของคนมุมินเห็นไหมอ่ะคุกของคนอิสลาม มันก็คิดไปตามมันตามสมองของมันแต่ว่ามันที่มันชนะจากคำพูดที่กูอ่านแรกตั้งไว้ได้หรอกเห็นไหมอ่ะ40 ปี เลือดตั้งไว้ในดุนยานี่นะไม่มีเลือดอะไรเลย นี่คือความที่ร้ายแรงนะ แต่มนุษย์ไม่สามารถที่จะสร้างอะไรขึ้นมาแหละแต่ละเธอที่สร้างอพอลโลยานอะไรก็ตามเนี่ย หรือว่าที่สร้าง ที่ทำตูเคเนอร์เป็นเอาไปหน้ามันคู่ว่าไปนี่นะครับเพราะว่าสิ่งเหลือที่เกิดความวิ่งเข้าไปในนั้นตั้งเพ่ นะครับเปลี่ยนเสบียงตั้งไว้เต็มไปหมด นะครับเพื่อจะมาสร้างเป็นโลกไหม <laughs> คิดไปได้แล้วนะครับไม่มีนบีอับดุลลอฮ์บอกว่า40 ปีสัตว์ตั้งอยู่ในโลกดวงจันทร์นี้ไม่มีใครสร้างมาที่จะ เลือกแม้แต่วัวตาเดียว ต่อให้มีอำนาจรวยผือก็ตามแหละต่อให้รวยผือที่สร้างตั้งไว้อะไรแต่เลยเมื่ออย่างฟิตอูนนั่นเลยที่วิ่งนี่จังมาเลการมูดไปสร้างพีระมิดไว้ในนู้นที่สูงไงไหมอ่ะเป็นห้องนึงเผื่อจะวิ่งเข้าไปอยู่ในนั้นนะครับย้ายมาเลการมูดหยิกมาทันเหรอ <laughs> ใช่ไหมอ่ะเอ๊ะนั่นคิดว่าได้หรอมนุษย์นะมนุษย์คิดที่เลขเหลียงไม่ได้หรอก อัลลอฮ์บอกแล้วว่าในกุรอานนะทุกชีวิตต้องประสบ นะได้ความตายเข้ามาทุกชีวิตคนได้มีชีวิตตั้งหมดต้นไม้ก็มีชีวิตล่ะ นะครับต้นไม้นั่นก็มีชีวิตล่ะต้องประสบเหมือนกัน ดินน้ำลมไฟตั้งหมดนี้นั้นใช่ไหมอ่ะต่อไปต้องเสียให้พังหมดถึงนั้นเลยจะไม่ดีโลกนี้นะอัลลอฮ์ตะอาลาสร้างมานะเป็นเขชั่วคราว ไม่ใช่ให้มาหยุดทำคำฟ้าคำดินแต่ไม่คิดเรื่องมายังไม่คิดเรื่องบวชไม่คิดเรื่องเตรียมพร้อมตัวเองนะ นั่นตัวของเราเองนั่นถึงอย่าไปรับแรงนะรอที่นี่ว่าคุณรอไปใส่เดี๋ยวลูกกูทำมาเองเนี่ย3 วันใส่40นะครับใส่รอยเดี๋ยวลูกทำมาเองแหละไอ้นั่นรับของเพื่อนไอ้นั่นของนิดๆหน่อยๆที่เขาให้มาเราแล้วมาที่พ่อชายในวันเกี้ยมาก ทำเองแหละนี่อยู่ปอนอนี่อย่าโบแรงเมียก็ไม่มีลูกก็ไม่มี นะครับ มีเวลาโอกาสทำเต็มที่สะสมเก็บซอลาวาตได้แต่ไรเลย 70,000 ได้แหละไม่เบิ้ลได้แหละไม่เก็บเขียนนะครับซิกเกตกุรอานนะครับตัมมัดได้กี่รอบแล้วอยู่ที่บ้านที่ปอนอนั่นแหละเขาเรียกเก็บเกี่ยวช่วยไงใช่ไหมพอวันเดียวเธอได้เมียนั้นเธอจำไว้เลย อย่าคิดที่ว่าที่มานั่งซิกเกตที่มายังนุ่มเมียบัง นี่ซานมันแหละไปซื้อซานเดียวบังน้ำปลามันแหละไปซื้อน้ำปลาเดียวบังไปซื้อทุ่งเดียวเอาไม่ใช่นะครับ น่าไปเสือก็เดียวแคบกาไปเสือเกลือเดียวหายไหมอ่ะ นั่นแหละไม่มีเวลาแล้วหาตรงนี้นะเธอก็คิดออกให้มาก คิดลบมาตัวเองให้มากว่าเตรียมพอมาได้แล้วเพื่อวันนั้นตัวของเราเองนะ ใน40 วัน40 ปีนั้นไม่มีเลือเลยนั้น มาแรงกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไปเชื่อมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกจากอัลลอฮฺองค์เดียวเท่านั้นเห็นไหมอ่ะ นอกจากอัลลอฮฺองค์เดียวเท่านั้นโลกนี้แตกสลายหมด แม้แต่มาลาอิกาตนั้นก็ต้องเสียมาลาอิกาตมูดนั้นยังชักวิญญาณตัวเองข่าวสุดท้ายเลยเห็นไหมไม่เลือกนอกจากอัลลอฮ์องเดียวและก็10 ประการที่กิตาฟาริดาถือไปเลยนั่นกิตาฟาริดาในลังสุดนะครับมันจะเขียนอะไร10 ข้อ เตเลือกไว้เหมือนกันไม่จะเสียหมดเตเลือกว่ามันมีแล้วในกิตาใหญ่ๆแรงไว้ นะครับ1 จาก 10 ข้อนะอายะบุซานาบอายะบุซานาบก็คือนะครับข้อเดียวว่าอุลามะว่ามันอยู่ที่ว่าอุดของมนุษย์บาอุลามะว่ามันอยู่ที่กระดูกสันหลังของมนุษย์อะไรอ่ะมันเป็นตัวเล็กนิดเดียว มันถามเมล็ดเม็ดงา ถามเม็ดงานั่นเล็กนิดเดียวเองพออะไรอ่ะตัวนี้นั้นข้อเดียวเป็นเมล็ดพันธุ์เพาะพันธุ์มนุษย์ขึ้นมาในวันเกียรติอีกรอบนึง ใช่ไหมอ่ะตัวนี้นะไม่เสียแล้ว เธอไปแล้วเธอก็เผาศพเธอก็เผาศพเธเมนนะนั่นไม่รู้กี่สิบศพนั่นไม่รู้กี่สิบเม็ดเลยในนั้นนะตกไฟนี่ไม่ไหม้ หน้าห้าไม่พบเลยไม่มีใครรู้และมนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะไปคิดคนไฟห้าได้เพราะอะไรอ่ะตัวมันเล็กนิดเดียวไม่มีใครได้มาสังเกตการว่าตัวเท่านี้นั้นมันอยู่ตรงไหนที่วะนี่อัลลอฮ์สอนไว้ใช่ไหมอ่ะมีแหละเนี่ยตอนนี้ไม่เสียหายนะครับตอนนี้และต่อไปวันเกียรติหลังจากอัลลอฮ์ตาลาให้โลกนี้แตกสลายเลยให้ทุกคนฟื้นชีพขึ้นมาไหมนะมาเลกัดเป่าสั่งครั้งสุดท้ายครั้งที่สองนะเผื่อจะปล่อยวิญญาณออกไปจากสั่งนั่นเลยซึ่งวิญญาณนี้ก็ไปตามห้ามมาเลยตอนนี้นะแต่จะสุดตายตรงไหนแหละเธอไปตายในฮุบเฮลห้าศพไม่พบเนี่ยวิญญาณก็เธอนี่จะไปตามห้าเมล็ดนั้นแหละจะข่าวลบไปซึ่งเป็นมามนุษย์ตัวคุณไม่เขาเรียกขึ้นมนุษย์มาไหมนะครับ ซึ่งใหญ่ว่าเดิมลามนุษย์ไม่ใช่ตัวเท่านี้แล้ว นะครับใหญ่ว่าเดิม ให้มันพ่อกับเสรางเขาก่อนเธอขึ้นมาไหมซึ่งตอนนั้นเตขึ้นมาไหมนั้นเขาเรียกว่า ออกมาจากกูโบเข้ามากูโบนั่นไม่ใช่เราตายเดี๋ยวนี้อย่างเดียวเข้ามากูโบตัวจะเธอตายตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันเดินออกมาหมด ตายในเล่เดี๋ยวมันจะขึ้นมาจากทะเลแล้วพอจะไปเดินสู้ประดังมาชาติถ้าเตสอบสวน นี่จังเมล็ดพันธุ์ตัวนี้นะตัวเล็กนี่เลย ไปอยู่ในเล่นั่นก็ไม่พองหรอกไม่เสียหายเนี่ยนี่อัลลอฮ์สร้างมาเล็กนิดเดียวเนี่ยในกิตาฟาริดา นะครับ10 คอมันจะมีข้างหลังนะครับเนี่ยไม่เสียหายพอเส้นเมล็ดพันธุ์ตัวนี้นั้น ท่งออกมาหนดขึ้นมาตึงขึ้นมาจากกูโบ กูโบนั่นแหละที่เราตายมาแล้วขึ้นมานั้นมาแบบไหนนะมาอยู่ตรงนั้นให้ชัดเจนเลยถ้าหากว่าคนทำซีหน้าจะขึ้นมาจากนั้นก็ร่างของมันก็ขึ้นมาลำยาววะนี่ ลำถาต้นเผานี่ นี่เห็นไหมอ่ะซึ่งต้องเดินหลากลำไปถึงประดังมาชาติซึ่งว่างที่ถึงกินแหล่ดิทรมานนั่นคนทำซีหน้าเทไม่ต่อบาทตายซึ่งคนกินเหล้าอ่ะมันมีเครื่องไม้ล่ะคนกินเหล้าก็เวลาวิญญาณเข้าไปในตัวเมล็ดพันธุ์นี้ปั๊บขึ้นมาปั๊บร่างของมันพุ่งนี่เท้าบานด้วยเท้ารุ่นความใหญ่นะ เห็นไหมอ่ะที่รักพุ่งทรมานเลยนะอ่ะซึ่งน้ำเดี๋ยวออกมาจากปากน้ำน้องเลยสักปอกนะเห็นไหมอ่ะเดินไปถึงประดังมาชาตินี่ลักษณะโคตรทำความชั่ว ไม่แค่ต่อบาทเห็นไหมอ่ะก่อนตายนะ มันมีไล่แบบลักษณะซึ่งคนจะทิ้งมายังหาเวลา บางหนังสือแรงบอกว่าวัวนี่จะเป็นมู เป็นมูมาเลยซึ่งร่างนี่เป็นคน มูตัวดำ กินเลยเลย ทำไมอ่ะวัวนี่เป็นมูดำบางหนังสือบอกว่านี่คือร่างของคนทิ้งมายัง นะครับซึ่งเดินมาทรมานเลยว้าว ที่สายอย่างเดียวอยู่ไม่ถูกไงวะอ่ะนั่นคือคนทิ้งมายังเครื่องไม้ออกมาชัดเจนเลยบอกว่าเมล็ดพันธุ์ตอนนี้เขาเรียกอายบุซานาบเป็นชื่ออายบุซานาบตัวเล็กนิดเดียว เนี่ยสิ่งที่ไม่เสียหาย ต่อให้อยู่ในดวงดวงญาณนี่มันไม่พองแล้วก็ไม่มิ่นไม่ตายไม่เสียไม่พังเลยซึ่งนี่เราแหละที นี่ที่เราอยู่นี่เป็นกูโบเพและสมัยก่อนนั้นเราไม่ใช่รู้ว่าใครตายสงครามสมัยในบุรุษเห็นไหมอ่ะโอ้สุดท้ายเขามาทุ่มทับนี่ใต้ดินเนี่ยไม่รู้กี่เม็ดกี่เม็ดเลยเป็นรอยๆในโลกนี้นะ บางทีตายบางคนตาย5 ศพไม่พบนะ นั่นคือไม่เมล็ดพันธุ์ตัวนี้นะไม่เคยสามารถที่จะจับจองได้ตัวซับตัวไหนก็ที่มาซองเลยแอปตัวไหนไม่มี ใช้เครื่องสัญญาณจับเลยที่อยู่ตรงไหนว่าอายบุษานาบนี่ไม่มีครับเห็นไหมอ่ะอัลลอฮ์สร้างมานั้น เนี่ยมายิงใหญ่มาซึ่งนี้แหละโลกนี้นั่นทิ้งไว้40 ปีนั้นอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นที่เหลืออยู่แล้วก็10 ข้อนี้สวรรค์นรกนะครับ มันมีเลยแหละมาเลกา แปดถันที่กำลังทูลอารัสอยู่บางหนังสือนะมันเป็นหนังสือใหญ่ๆเราไปเลยตะ ก็จะได้รู้เลยหนังสือใหญ่ๆนั่นบอกไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่างหมดไม่แต่มาเลกาหมดนั่นไม่มีต้องชักวิญญาณตัวเอง ผีมูดเรานะต้องชักวิญญาณตัวเอง พออะไรอ่ะพอผีมูดจัดวิญญาณคนอื่นแรงนะครับวันนี้ก็ผีมูดก็ต้องชักวิญญาณตัวเองสุดท้ายทั้งหมดคนตายหมดเลยเรียบร้อยปั๊บแกต้องชักโอ้แกอดทรมานแบบนี้เลยนี่ถ้าว่ากูรู้ว่าทรมานแบบนี้นะกูไม่ชักแล้วแหละกูไม่ทำเผื่อแล้วแหละเห็นดูจังเห็นไหมอ่ะ นั่นแหละในกิตาบกัสซุนกบียามาหลายฟังเรื่องราวของมาเลกามุดชีวิตของสุดท้ายตอนจบ เนี่ยความใหญ่ของมาเลกามุดตัวจำไม่ดีนะใหญ่รังในรังวัวของมันเอาวัวหรอก เธอไปเอาน้ำในทะเลในคลองในบ่อในโลกนี่ทั้งน้ำซ้ำๆมาเลยเอามากกองเป็นทั้งอย่างใหญ่ ทองไปทั้งอย่างใหญ่เลยสูบข้าไปเต็มเลยปั๊บเทลงไปบนหัวเข้ามารายการหัวนั้นเทลงไป น้ำนี้ จะอยู่ตรงกลางเลย ไม่ย่อยลงมาแม้แต่ยอดเดียวนี่คือใหญ่ขนาดไหนคิดแหละดินั่นคือความใหญ่กัน เห็นไหมอ่ะ พันนี่มายอดเทลงมานะมาตกอยู่ตรงกลางหัวหรอกไม่ยอดเมื่อกระรออะไรลองแรกนะเมื่อกระสมาเราเอาน้ำมาถึงปั๊บขั้นนึงนะพอเราเทไปปั๊บไอ้ไม้มันจะย่อยลงออกข้างใช่ไหมอ่ะแต่นี่มาเลการหัวนั้นไม่ย่อยเลย นะครับก็เมื่อเราเอาน้ำมายอดนึงปั๊บ เทไปปุ๊บปั๊บเห็นไหมอ่ะอยู่ตรงกลางหัวไม่ย่อยไม่แต่ยอดเดียวนี่บอกว่าความใหญ่สูงขนาดนั้นเห็นไหมอ่ะหาถึงนี้แหละมาเลการเมื่อต่อไปนั่นแกก็ต้องชักวิญญาณตัวเองสุดท้ายนั่นไงอายะมุสนาบตัวนี้คือมีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนเราว่าในเราเปิดโบงพวกมีได้จริงจังไปวะนะครับไปแล่ที่ให้มันมีเช็คโบงได้ ไปแล่แต่ว่าอุดเห็นกู is ninl อยู่ในว่าอุดเช็คโบงได้ที่เลยแต่ว่าอุดดิโอ้ยไม่หมดแต่ตอบใจนาอะไรเดียวนะครับ รู้ว่าไปเปิดข้างล่างอับดุลลอฮ์แหละที่ล่างใหญ่ดีนะครับอยู่ข้างล่างมันไหมวะนะครับเอามาแล่ที่แบบแควะๆเลยนะครับเคี้ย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 แล่นะครับ ไม่อ่ะไม่เห็น อัลลอฮ์เร้นลับว่าสิ่งเหล่านี้เห็นมาแม้แต่บรรดาอุลามะยัง ข้อเดียวยังรายงานไม่ตรงกันเลยว่าไม่แน่บางทีอยู่ว่าอุดบางทีอยู่กระดูกสันหลังนะครับหาซึ่งนั้นแหละถูกสิ่งถูกอย่างอัลลอฮ์สร้างมานะครับนอกจากมนุษย์กับยินนี่แหละต่อไปนะต้องฟื้นชีพขึ้นมาไหมถูกสิ่งดังว่านั้นไม่ต้องแล้ว นะครับให้ขึ้นมานั่นแหละแต่ว่าเวลาให้มาตอบแทนสอบสวนเสร็จเรียบร้อยปั๊บสิ่งเหล่านี้ก็จางให้ไปไม่คาสวรรค์นรกเลยเห็นไหมอ่ะนอกจากมันมีสุนัขเทกสุรกาฟีนะอันนั้นคือสัตว์ตัวนึงที่ได้คาสวรรค์เห็นไหมอ่ะมาตัวนั้น
บ้านนะครับ
นะครับ ซึ่งนั้นแหละทุกอย่างนั้นมนุษย์กับยินนี่แหละทุกสอบสวนต้องลงนรกต้องไปเป็นเชื้อเพลิงให้นรกนะครับถ้าลงนรกนะครับทั้งมัดสัตว์ที่เราเอาผ้าหัวชนมาต่อไปหัวนะก็คือลบมาปั๊บมาบอกขออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ไถ่โทษให้แค่นั้นเองพอหลังจากนั้นก็มันไม่คาสวรรค์เลยมันไปรอมันมารอรับความสะใจไงพอเราเคยทำมันเราเคยชนไก่ไก่ก็มายืนต่อไปมายืนต่อหน้าเรานะครับมาบอกอัลลอฮ์ นะครับ มาบอกอัลลอฮ์ใครชนปากกัดปากกัดก็มาอยู่ต่อหน้าเราต่อไป นะครับ ใคร ชน ใครชนปาวะกัวมันก็มาแหละแต่แหละลักษณะสั้นเป็นได้ก็แหละแต่แหละ มันมาเองมันมาอ่ะ ถ้าเราชนมันเป็นไงรอให้มันหยิกกัดกันเบ็ดนั้นเบ็ดนี้ซึ่งต่อไปวันเกียรติอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้เรามีฟันคนเดียวซึ่งมันนั้นมายืนเรามายืนเชียร์เรานะครับมันกัดกูไปนะยาอัลลอฮ์มันเชียร์เราไปนั้นนะครับเรามากัดและกัดลบคนนั้นเขาส่งว่าสองคนไม่มีใครมายืนเชียร์อยู่คนเดียวหรอกนะครับส่งมากันที่สองคนนู้นยืนเชียร์อยู่คนเดียวก็แล้วแต่เลยไอ้ไม่อ่ะ นั่นยืนเชียร์ไม่แต่ว่าอับดุลลอฮ์พาไก่ชนมานี่นะครับ นู่นอัลลอฮ์พาไก่ชนมานะครับ ซึ่งนูฟอซีก็พาไก่ชนมานะไม่อ่ะจากของถอมนิคมนู่นอัลลอฮ์ซาไปถึงของไข่นู่นนะครับไปตั้งบอลชน พอหลังจากนั้นในวันเกียรติไก่สองตัวนี้นั้นมายืนแล่แล้ว พ่อซี่กับอับดุลลอฮ์นั้นต่อไปนั้นเศรษฐีอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้มีเดือยออกมาจากไฟนรกเป็นเล็กเดือยจากไฟนรกใช่ไหมอ่ะพ่อซี่ เคยเชียร์ไปไหนอับดุลลอฮ์เคยเชียร์ไปไหนไก่นี่ก็นะครับเชียร์ไปนั้นแหละแท่งเลยต่อไปมันแท่งตาบอซี่นะครับโดนล็อกเทพก็บอซี่เทพนะครับ เล็กเตะเดือยตีนนะแท่งก็รูโบงก็บอซี่ที่อะไร นะครับก็จักออกรอบมาอ่ะเจ็บทรมานได้ไหมอ่ะพอซี่ก็เทพแท่งรอบแท่งก็รูตานี่แตกเป็นรอบมาเหมือนเดิมไม่ตายเลยเจ็บทรมาน นั่นคือวิธีการที่อัลลอฮฺตะอาลาจะกิซอดเขาเรียกว่าตอบแทนในรอบพอหลังจากหมดเวรกรรมหมดนะครับสิ่งที่เราเคยทำกับไก่เคยชาหัวชนเคยพานอก เคยพานอกเคยอะไรแหละแต่ละที่เราทำมา เสร็จหมดเรียบร้อยพอหลังจากนั้นสัตว์นี่ก็สลายสูญไปไม่มีเลยไม่คาสวรรค์นรกเลยฮะซึ่งเรานี่แหละ เรารับกรรมอยู่เรานี่แหละเรารับเวรกรรมอยู่วางที่เส้นเหลืองตรงนั้นไงนะครับ40 ปีแหละที่อัลลอฮฺตะอาลาเว้นตั้งไว้หาซึ่งเรานั้นที่ทำอะไรมอเสียนั้นพยายามคิดนึกถึงอาคิเราะห์ให้มากนึกถึงวันหน้าด้วยนะครับพอเรานั่นคือชีวิตต้องมีการตอบแทนอยู่เลยนะครับแต่กับใดเราไม่เพียงพอเราไม่ทำไว้อัลลอฮ์จะเอานักเลยนะนี่คือนอกจากอัลลอฮ์องเดียวเลือกไว้แต่ว่าเลือก40 ปีนะ Padahal meninggal ia จะคงอยู่ตลอดกาลไปเชื่อม meninggalkan ia meninggal ia จะคงอยู่ตลอดกาลคืออัลลอฮ์เลยเห็นไหมอ่ะ จะคงอยู่ตลอดกาล ไอ้อ่ะ อันกิดามุอัลลอฮ์ทรง
มี
อัลลอฮ์ทรงเดิม อันวูยูดอัลลอฮ์ทรงมีอันกิดามุอัลลอฮ์ทรงเดิมนะมันเดิมไหมจะมีอยู่ตลอดกาลอันนี้แหละ40 วันของอัลลอฮ์ตะอาลาเว้นไว้ ในอย่างมาเลยอายะกุรอานลิมานินมุนกุนเยามา นะอายะกุรอานลิมานินมุนกุนเยามา ยะนี้ แปลตัวเดียวแปลว่าความหมายว่า ยะนี้ความหมายว่า Bagi siapa yang mempunyai แปลยาวบรรทัดนี้ kerjaan pada hari kiamat แปลเช่น pada hari kiamat แปลเช่น pada hari kiamat ini Bagi siapa yang mempunyai kerjaan pada hari kiamat hari ini, hari ini คือวันนี้นะ ใครมีอำนาจ ใครมีอำนาจล่ะ ใครมีอำนาจทุกๆการงานในวันนี้ล่ะ ใครมีอำนาจ ทุกๆการงานในวันนี้ล่ะนี่อัลลอฮ์แรงเอง อัลลอฮ์ว่าใครมีอำนาจทุกๆการงานในวันนี้ล่ะ อัลลอฮ์ว่าไหนใครดอนใครร้อยเลยใครซดเลยวันนี้ใครทำร้อยแรงยกขึ้นมาแล้วที่วันเกียรมานะ นั่นทุกคนนั้นยอดมันนั้นไม่หันแรงสักคน นะครับใครซดแรงเราขึ้นมาแล้วที่วันเกียรมานะฮะเนี่ยบ่งบอกว่าวันนี้นะเราเป็นมนุษย์ที่ดอเอฟไม่สามารถที่จะใหญ่กว่าใครได้ นะครับอย่าเบียดเบียนนะครับใช้ชีวิตแบบเขาเรียกเป็นคนที่ไม่มีไรนะอย่าโอ้อวดมีแล้วก็อย่าโอ้อวดนะครับอย่าทำร้อยถึงวันนั้นอัลลอฮ์ถามปั๊บนั้นนะไม่มีวันที่จะตอบได้แล้วนะนี่เขาเรียกการถามอัลลอฮ์ตาลาข้องคนในวันเกียรมาต Maka menjawab ไปช่องตัวหรอกไปซ่องตัวนั้น Maka menjawab ไปเช่นนั้น ดังนั้นจะมีการตอบกันว่า แล้วฝ่าหนังสือไหนอ่ะ